อยากให้แฟนคลั่งรักเรามากๆใช่ไหมทำสิ่งนี้สิ คำถามเกี่ยวกับฮวงจุ้ยพลังงานยุคเก้าร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์คนให้ความสำคัญความรักมากกว่าทุกสิ่งเลย เราก็ว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นจัดให้หนึ่ง เอารูปแฟนกับรูปเราที่เป็นรูปคู่เอาไว้หัวนอน สอง เอารูปคู่เรากับแฟนไว้กลางบ้าน สาม เอารูปคู่เรากับแฟนไว้ในกระเป๋าตังตัวเราไม่ต้องไปใส่กระเป๋าตังแฟน มันจะสร้างพลังงานสามวิญญาณจิตกับเรื่องความรักแฟนกับเราอย่างบ้าคลั่งเลยให้แฟนไม่ใช่ให้เรานะเราเนี่ยเป็นปกติแต่แฟนจะคลั่งรักเราอย่างบ้าคลั่งเลย แต่มีข้อแม้หนึ่งกรอบรูปที่อยู่บนหัวนอนกรอบรูปที่อยู่กลางบ้านที่เป็นรูปเรากับแฟน ต้องเป็นสีขาวเท่านั้น หากคุณทำสามสิ่งนี้แฟนคุณจะคลั่งรักคุณ อย่างบ้าคลั่งตามหลักวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับพลังงานยุคเก้าแน่นอนสวัสดี